โอ้โห
เอาครับแกมารับเกมครับสัญญาณมาเวลาเดินนะ
เอาละครับสัญญาณวิทยาเวลาเดินกันในวันนี้ครับ
โอ้ดูจะทรงแล้วนี่ครับมาพวกเขาจะผ่านได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหเอาเลยครับแล้วเปิดยาวๆมาดูหลวงพ่อคิงแจ๊ค
นี่ครับ อันนี้คืนใช่ไหมนี่
อันนี้คืนคืน
อันนี้คืนโอ้เอามาที่ทางด้านของพระเอกครับนี่ครับพระเอกครับเรนบอลไซครับสำหรับทางด้านของสตาร์สไตรเกอร์ออกมาที่หนึ่งพระเอกครั้งนึงครับนี่ครับแล้วเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายแล้วจับปิดขึ้นมายกมาที่นี่ครับดาวหกฉากแล้วมีพื้นที่ไหลโอ้โห ยกเซตกลางเอ้าไม่ผ่านครับสำหรับทางด้านของอาทิตย์ครับนี่ครับอาเรียน
เอาละครับบอลออกมาทางซ้ายครับนี่นะครับ บอลขยับมาตรงนี้ครับได้บอลออกมาครับคุณเจครับแล้วจังหวะนี้ลากมาเจเจโอ้ ทีมงานของสตาร์สไตรเกอร์ครับออกมาทางด้านขวาสุดเลยครับ
โอ้เอาเลยครับปิดบอลมาสามราชบุรีพลิกมาไม่ได้ครับโอ้แล้วเปลี่ยนมาขวาครับยังพอมีวิ่งครับแล้วโอ้โหหลอกไปทีนึงครับเปิดซ้ายเอาเลยครับมาต้องมาดูครับสำหรับทางด้านของสตาร์สไตรเกอร์แล้วปาดขึ้นมาสามราชบุรีโอ้ยังอยู่ครับ
เอาเลยครับยังช่วยกันสกัดทิ้งไปได้ครับนี่ครับ corner kick ของทางด้านทีมงานสตาร์สไตรเกอร์ครับ แล้วจังหวะนี้ครับตูรูดูบอลไทยยังไงตรงนี้แล้วก็
เรียบ
ยัง
อยู่ เอาเด้
เอาเด้
เอาเด้ที่
เก็ตอะไรนะ
ครับโอ้เอาเลยครับปกติทำแต่คอนเทนต์เอาแล้วหลุดมาแบบนี้เฮียแล้วแล้วมีพื้นที่เรียบ
เรียบ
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 ล
ลอย Here we go
Here we go
Here we go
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 เป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้าครับเป็นทางด้านคุณเจเจ
ต่อสุดครับ
เอาแล้วครับแบบนี้สนุกแล้วครับดูครับวางตักบอลหลังตัดแบ็กมาตรงนี้ครับแล้วกระชากหลุดเดี่ยวมาจ่อๆแบบนี้จะไปเหลืออะไรเลยครับโอ้โห เค เอฟ ซี ครับเพื่อค้นหาหนึ่งทีมที่เข้าไปสู่รอบ final แล้วมาแล้ว
เรียบลอย
โอ้
พลิก
แต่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 
มา
ตะละละลา
เอาเด้
กลับมาสมันเกิ
เสมอกัน
ที่สกอร์
ที่ตะกอนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับเกตเลยเกตสั่งครับโยกมาตรงนี้ครับเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาจังหวะนี้มาแล้ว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 ก็เรียบ
เรียบเฮ้ย เฮ้ย
เหลืออะไรอ่ะ
เหลือจะเชื่อ
หัวจ้า
ปวด
เชียร์แล้ว
เอไปต่อ
เอาละครับเดินเกมขึ้นใหม่ครับผู้เล่นของทางด้านทีมงานของสตาร์สไตรเกอร์ครับขยับบอลออกมาทางด้านขวาครับแล้วตัดมาแบบนี้
เรียบ แล้วก็เบิร์ดมาลูกว่าเอาฟาวทันทีครับโอ้
เอาละครับด้านข้างโวยวายแล้วครับ
อุ้ยและจังหวะนี้มีพื้นที่แกสั่ง่เรียบเฮ้ย
นี ยัง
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 อยู่เอาดิ
โอ้เอาแล้วครับมาต้องบอกว่าเกมการแข่งขันเริ่มกลับมาสนุกแล้วครับแล้วตอนนี้ครับ รากมาตรงนี้ไปต่อ
เฮ้ย
นี่แหละครับทำได้ดีแล้วตีบอลลงมาทางขวาครับโยกข้างในย้อนเข้ามาตรงกลางแบบนี้โอกาสจอจอแล้วปั่นโค้งโค้
เรียบยังอยู่
งซ้ายครับกลับมาด้วยหมายเลขสามสิบครับจุดนี้ก็โยกครับสำหรับคุณปอนครับคุณปอนจ่ายออกมาทางด้านซ้ายครับจุดนี้ครับมาที่อดีตทีมชาติไทยครับไม่ครับไปทุนเทียบมาแล้วใส่ขวาตรงนี้เรียบ
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้คาน
บัตรซบ
ไอ้คาน
ระยะ
ไอ้คาน
สำหรับธนาคารตินาเรียนและผู้สินเป่าหมด
เว้
ระเบิดวันว่างๆเป่าหมดราชการแข่งขันไปที่เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โหเอาแล้วครับจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแบบร่องน้ำสีส้มมหาการเปิดยาวๆมาโคตรสวยครับทุกท่านครับดูครับเอาบอลลงเข้าซ้ายแล้วย้อนกลับมาแล้วชิงตรงนี้ก็ไม่ผ่านได้เก็ตสั่งครับ
โอ้เอาละครับและปิดบอลเข้าขวาดึงเข้าในไหลเข้ามาครับสามราชบุรีเปลี่ยนแกมทางขวาพวกเขาต้องการตรงเดียวเฮ้ยเรียบ
เรียบเรียบเรียบ
เรียบเรียบรอ
ลอยคนเดียว
โอ้โห
คนเดิมครับนี่เลยครับเจแล้วก็เจแล้วก็เจเจครับ
โอ้โห
โอ้โหใส่ด้วยซ้ายตรงนี้ครับบางนัน
โอ้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับมาดูครับรีเพย์ไปพร้อมกันครับนี่ครับจังหวะแรกนี่มาไม่ดีครับ อู้แล้วจังหวะเก็บตกครับนี่ครับแล้วไหลมาอย่างนี้ครับเท้าซ้ายข้างถนัดปั่นโค้งโค้งโอ้โห
โอ้โห
สามราชบุรีจับยกยาวๆขึ้นมาด้านหน้าครับสามราชด้านของเอกท่านหนึ่งนี่ครับมาสามราชด้านของหนึ่งพระเอกครับมาสามราชบุรีจับแล้วขยกเอ้าแล้วไปไม่รู้กันครับโอ้โห
เอ้า ผู้เกือบไปครับตรงนี้ครับพี่คิงเอาแล้วแก้ไขมาไม่ดีแบบนี้เก็บตกได้แล้วก็เรียบ
เรียบเรียบรอ
เรียบ เรียบ ล ย Here we go Here we go
ฮิบ โก ฮิบโก
go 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 go
go go go
เอาละครับเริ่มเกมมาไม่ถึงห้านาทีสถานการณ์ตอนนี้ขยับหนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วจ้า
โอ้โหเหมือนดู replay คู่เมื่อกี้มาเตะตอนนี้เลยว่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โหคู่เมื่อกี้ก็จบด้วยสกอร์ สองสอง
โอ้โห
พอเปิดครึ่งหลังมาเละเทะตุ้มเป๊ะเลย
โอ้โหเละเทะรถทับแล้วครับตอนนี้แต่มาตกใจนกหวีดสนามสองนี่งงเลยอะ
โอ้ แยกประสาทจากเราเฮ้ยเรียบเรียบ
เฮ้ย เรียบ ลอยเละเทะ
ล ย ตุ้มเป๊ะ
เละเทะ
ตุ้มเป๊ะ
เอาแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหห้านาทีกว่าๆโดนไปสามตุงแล้วตอนนี้ครับ
โอ้โห top สิบ วันนี้ขอเสนอ
คำว่า
ลูกยิงช่วยๆแต่เสือกเป็นประตู ถ้าชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
นะครับ
เยี่ยและจิ๋ม
โอ้แล้วดูดิ
โอ้โหมึงดูมึงดู
จุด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 
จุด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 เรียบ
เรียบร้อ
ร้อ เป็นจังหวะผิดพลาดครับจากลูกยิงกตัญญูครับ
ย โอ้โห แล้วกลับมาเป็นทางด้านอาทิตย์อาริอันครับ
โอ
ได้ประตูตอกย้ำชัยชนะหนีไปเป็นห้าประตูต่อหนึ่งเลยครับ
้ โอ้แล้วไปเลยครับนี่ครับออกทะเลเลยครับเหลือจะเชื่อครับอู้แล้วดูประตูครับวิ่ง
ว้าย
โอ
โอ้หลังหักเลยแล้วบูมบูมบูม
้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อเป็นท่าสูตรแล้วเขาจะเข้าแย่งยังไงเอ้ยเราดูดิเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิอ่ะจัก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 เอ้ยเราดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วดูเบิร์ดวันว่างงงง
งงงงงง
งงงงเบิร์ดวันว่างงงเอ้า
ตอนคุกนอกจากเบิร์ดว่างงกูก็งงเขาทำอะไรกันเนี่ยโอ้แล้วดูดิ เอ้า
เราเตะกันเอง
โอ้ โอ้
โอ
แล้วก็หมด
้ เว้ย
รอบ